สวัสดีครับ พบกับช่อง Khowhom&Porsche นะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาสรุปเรื่องย่อโกมินผู้กล้าตอนที่สอง ซึ่งก็ความเดิมจากตอนที่แล้วคือทางอภินันท์ก็ได้บอกว่าทางลูกคนเล็กโกมินเนี่ยจะเก่งกว่าลูกคนโตโกเมศไม่ได้ เพราะว่าถ้าตามกฎเมนเทียนบานโกเมศจะต้องเป็นผู้สืบอ่าก็คือเป็นผู้ที่จะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ถ้าเกิดมีข่าวว่าทางโกมินเก่งกว่าจะดูไม่ดี ทางพระพระบิดาก็คือโกสุธรรมก็เลยตัดสินใจส่งโกเมศและโกมลไปศึกษาต่อกับพระอาจารย์ดาบสเพื่อไปศึกษาวิชา โดยที่ให้ทั้งโกเมศและโกมลโกมลไปด้วยกัน โกมินก็อยากจะไปด้วย แต่ว่าโกสุธรรมไม่อนุญาต โกมินก็เลยเสียใจแล้วก็หนีออกมาจากตรงนี้จากพระจากท้องพระโรง วันต่อมาโกเมศโกมลก็ลาพระบิดาพระมารดาเพื่อที่จะไปศึกษาไปเรียนวิชากับพระอาจารย์ดาบส โดยที่ทั้งสองก็ถามถึงโกมินว่าเอ๊ะทำไมโกมินไม่มา ซึ่งโกมินเนี่ยด้วยความเสียใจก็เลยไม่ได้มาส่งทั้งสอง เรื่องที่โกมินไม่ได้ไปทำให้อภินันท์สะใจมากที่สามารถแยกโกมินออกจากทั้งโกเมศและโกมลได้ทำให้โกมินหัวเดียวกระเทียมลุยกระเทียมลีบพายุก็สะพายุซึ่งเป็นลูกชายคนโตของอภินันท์ก็สะใจเช่นกันส่วนมัสกาลูกชายคนเล็กที่เป็นผู้ติดตามโกมินเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ชอบเลยสำหรับเรื่องนี้ โดยอภินันท์ซึ่งเป็นอำมาตย์ก็ได้นึกถึงตอนที่ตัวเองไปขอของวิเศษของโกมินจากพระดาบสแต่ว่าพระฤาษีดาบสก็ไม่ให้แถมบอกอภินันท์นะบอกกับอำมาตย์อภินันท์ว่าอย่าไปแข่งบุญวาสนาเพราะว่าโกมินเป็นผู้มีบุญญาธิการที่การสูงก็ไม่มีใครเทียบเคียงได้ ซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อนึกถึงแล้วอภินันท์ก็โกรธมากและแถมว่ามัสกาว่าขี้ขลาดด้วย จังหวะที่โกมินก็มาหามัสกาพอดีทั้งสองก็เลยไปเดินเล่นทางที่ชายหาดแล้วก็ว่าจะไปตลาดต่อเมื่อไปตลาดก็พบกับพญานาคซึ่งก็ได้ออกมาอาละวาดอีกแล้วนั่นก็คือพญานาคอัคคีแล้วก็ลูกน้อง เนื่องจากพญานาคอัคคีตอนที่มาครั้งแรกก็ทำผู้คนล้มตายมาครั้งนี้ก็เหมือนมาอาละวาดแล้วก็หาเรื่องชาวบ้านอีกโกมินเข้าขัดขวาง เพราะไม่อยากให้มีเรื่องไม่อยากให้ทำร้ายชาวบ้านทำให้ทางอัคคีไม่พอใจส่วนลูกน้องเนี่ยก็พยายามจะห้ามปรามสุดท้ายแล้วทั้งโกมินและทั้งอัคคีและโกมินก็เลยต้องปะทะกันแต่โกมินเนี่ยก็ไม่อยากสู้พยายามป้องกันตัวตลอดแล้วของวิเศษที่ของวิเศษของโกมินคือผ้าแพรแดงแล้วก็กำไลที่อยู่กับทางฤาษีดาบสก็ได้มาช่วยโกมิน ขณะที่พญานาคอัคคียิงแสงใส่โกมินผ้าแพรก็ช่วยป้องกันไว้แล้วก็จากนั้นก็ห่อตัวพาโกมินและมัสกาหนีไปตรงที่ชายหาด ขณะที่พญานาคอัคคีก็ยังโกรธแล้วก็แค้นมากก็พยายามไล่ตามเมื่อมาถึงชายหาดตัวลูกน้องของทางอัคคีก็พยายามบอกว่าให้หยุดเพราะว่าเรื่องมันจะบานปลายแล้วอยากจะให้กลับเมืองบาดาล ซึ่งแน่นอนว่าอัคคีก็พยายามยิงใส่ทางโกมินและมัสกาก็มารับแสงแทนโกมินจนทั้งถึงแก่ความตายโกมินก็เลยโกรธมากคราวนี้ก็เลยต่อสู้กันเต็มๆจากนั้นทางกำไลแล้วก็ผ้าแพรแดงเนี่ยเหมือนมีอิทธิฤทธิ์ทำให้ ชุดของโกมินเปลี่ยนไปคล้ายๆชุดนักมวยแล้วก็มีมงคลมีท่ารำมวยไทยด้วย ตอนนี้ชุดโกมินก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่ ด้วยพลังของวิเศษของโกมินทำให้โกมินมีชุดที่เปลี่ยนไป สวยงาม จากนั้นทั้งคู่ก็ต่อสู้กันซึ่งอัคคีเนี่ยไม่สามารถสู้โกมินได้เลยโกมินก็ไม่อยากจะให้มีการเสียเลือดเสียเนื้อเมื่อโกมินเห็นว่าตัวเองเนี่ยยังไงก็ชนะ แล้วก็ไม่อยากทำอันตรายมากกว่านี้โกมินก็บอกว่าให้เลิกสู้กันดีกว่า นี่ก็เป็นช่วงที่โกมินเหมือนใช้สายมงคลซึ่งมาจากกำไลใช้รัดคออัคคีรัดตัวอัคคีสุดท้าย โกมินก็บอกว่าให้เลิกสู้กันโออัคคีก็ทำทีเหมือนว่าจะยอม เมื่ออัคคีและลูกน้องทำทีเหมือนว่าจะกลับลงทะเลโกมินก็มาดูมัสกาแล้วอัคคีก็ลอบยิงจากข้างหลังโดยยิงไปที่ผ้าคลุมแต่ว่า ทางอัคคีเมื่ออัคคียิงไปแล้วโกมินกลับไม่เป็นอะไรเพราะว่าผ้าคลุมบังไว้อยู่ โกมินก็โกรธมากแล้วก็หันจะมาสู้อีกครั้งหนึ่งอัคคียิงแสงที่ปากจะเพื่อไปที่โกมินโกมินก็ใช้กำไลป้องกันเอาไว้แสงเนี่ยก็สะท้อนกลับไปที่ทางอัคคีจนเกิดระเบิดแล้วอาคินก็แล้วก็อัคคีก็ตกลงทะเลไป ทางฝั่งพญานาคก็ถอยล่นไปเพราะว่าทางอัคคีก็ได้รับบาดเจ็บส่วนทางฝั่ง ของโกมินมัสกาก็ถึงแก่ชีวิตทำให้พายุที่เป็นพี่ชายมัสกาก็เสียใจมากแล้วก็บอกโกมินว่าจะนำเรื่องนี้ไปทูลต่อ โกสุธรรมซึ่งเป็นพ่อของโกมินเพื่อที่จะให้โกสุธรรมสั่งประหารชีวิตโกมิน ทั้งอภิมันแล้วก็พายุได้มาทูลเรื่องนี้กับทาง โกสุธรรมโกสุธรรมก็บอกว่าเสียใจมาก ส่วนทางอภิมันก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่เท่าไหร่เรื่องที่ลูกตัวเองเสียแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือไปฆ่าพญานาคอัคคีด้วยเรื่องมันจะต้องบานปลายแน่ๆจากนั้นฉากก็ตัดไปที่เมืองเมืองใต้น้ำซึ่งทางกโตหนพ่อของอัคคีเมื่อรู้ว่าลูกตัวเองตายก็โกรธมากแล้วก็ถามลูกน้องว่าใครทำลูกน้องก็บอกว่าโกมินซึ่งเป็นพระโอรสของโกสุธรรมเป็นผู้ทำทางกโตหนก็ประกาศว่าจะจัดการทั้งพ่อทั้งลูกให้ถึงแก่ชีวิต นี่ก็เป็นเรื่องย่อของผู้กล้าอาโกมินผู้กล้าตอนที่สองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ